สวัสดีพี่น้อง มาบ่ทันเขยแห่เขยซ้ำค่ะ ก็เลยมาจอบๆ อยู่ทางข้างๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเข้าพาขวัญ มัวแต่มาฮอด ว่าเจ้าสาวคืออย่างงามอยู่เนาะ เบิ่งตอนกลางเว็นคือบ่ได้งาม <laughs> เนาะ ไปดิยาย สวัสดีค่ะคุณพี่ บ่ มาแอบเบิ่งซื่อๆ นี่แหละ
ได้แล้ว
เจสีนี่ เจสีลงมาบ่ทันนั่นแห่เขยซ้ำพี่น้องเอ้ย ลงมาบ่ทันแห่เขยค่ะ หน้าบ่ทันกันยังวะ บ่ได้ค่ะ <laughs> งานน้องปรง บ่าวซิว เอ้า น้องเจ้าสาวคือบ่แต่งโตสวย แก้ไว้แท้ เออ ไปฟ้อนรำวง น้องเมา โอ้ เป็นผู้ไต่เทียนนะบ่ต่อมนะ เดี๋ยวไปหารับประทานอาหารกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้งามก็อยากเข้ากล้อง อยากสำแดง ทำท่าจับเล่นๆ ลาดๆ บ่ได้ล้างบัดมื้อวานนี่นะ เออ โอ้ย อีขวง <laughs> อีขวง ผิดคำสาบาน บรรยากาศในงานพี่น้องกำลังชุลมุนวุ่นวาย แขกคนกำลังมารับแขกรับคนอยู่ตอนนี้ ฮะ โอ้ย คาบเจ้ ไปทางไหนคาบเจ้ตุ้ยนะ
เจ้ตุ้ยในหนึ่งข่าว
นางยังบ่ทันได้แต่งโตอยู่ งานหลานสาว ไอ้วิกสวยจังเลย เอามาให้ก็ใส่น้ำแน่ ของฉันกับสีนี่ แต่ว่ามันหยอง โอ้ย คือมางามแต่กับลูกสาว ลูกสาวสวย
วันนี้ก็วันเกิด
วันเกิดอีกแล้วบ่ เออ วันเกิดเจ้าบ่ เจ้าสิจัดอยู่นี่เลยบ่ กินน้ำในเด้อเค้กนะเด้อ สวัสดีค่ะเจ๊ตองค่ะ ทำอะไรคะ
ยำค่ะ
ทำยำต่อนะพี่น้อง มื้อนี้นะ สิมีการกินอยู่เบิดมื้อนะคะ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะคะ
ยั่วๆ ค่ะ ยำยอเหรอคะ ยำสามปิ โอ้โห ยืนกินคือเมียทหารนี่เนาะ มื้อนี้เฮาสิยาวฮอดจักโมงเอ้ยเจ้าภาพ
ไม่เมาไม่เลิกวันนี้น่ะ
เตรียมตัวมาดีนะคะ
ไม่เมาไม่กลับ
หมอก็มีเนาะ หมอภาคสนามก็มี
ไม่เมาไม่กลับ
อร่อยกันไหมคะ อื้อหือ มีต้มมีลาบพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันค่ะ บรรยากาศในงาน เจสีลงมาบ่ทันแห่เขยค่ะ
บ่เมาแล้วก็บ่เลิก บ่เลิกแล้วก็บ่เมื่อย
เฮ้ย อีนั่น อีสีงามๆ เนี่ยนะ <laughs> มึงสิตามจอกับกูอยู่บ่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพ่อครัวแม่ครัวค่ะ อันนี้แผนกทางแม่ครัวแม่เนาะ ขะล้นลาบอยู่ค่ะ เจโน่ขะล้นลาบ อะไรคะ
นี่จะลองเอาพุ่นรถเฮ้ย
โทษนะคะ ถุงใหญ่ๆให้ในเด้อจักซอง เขาฝากอีกแล้ว เขาฝากตลอด ฮะ โอ้ย อาหาบมันนะไหม โอ้ยสามเป่า อ้างเด้ เฮ้ยเมื่อวานนี่ห้าหิวกับท่านได้หิวได้ เดี๋ยวสิมาหิวมื้อนี้เด้อแต่ว่าอุ้ยขอบใจแหลมขอบใจเออ ฮะ โอ้ยก็เอาอลิแต่ว่าเฮ้ยเด้นะแล้วสิให้เลย อ้าวผัดไปทางใหม่อีกแล้ว <laughs> เออตามคิวบ่ เอาฝากนะแม่เฮ้ย
ฝากเด้อนี่เด้อฝาก
เอาฝากครับเออโอ้ย
เอาไปฝาก
อันใช้พี่นางจะบ่ฝากก็บ่ มาเด้อคันผู้ใดหูซึกเสียอายแล้วก็มาฝาก
อุ้ยบุ
เออลงรถ
เมื่อไรข้าเจ้าสิกวดเนี่ยหันนะ
แม่นมีด่านบ่
มีด้านและ
โอ้ยออกล้างพี่เอาจูงรถไปให้กูเด้อทางผม เดี๋ยวเฮาก็เอาพ่อนั่นแหละก็กลับเมื่อแต่งตัวใหม่ได้ทำท่าเนาะบอกงามสุดนี่ ฝากอีกแล้วบ่ฝากอีกแล้วบ่
จักหน่อยจักหน่อย
เดี๋ยวจังมายาวน้ำกันต่อนะพี่น้องค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าพิธี บ่ายสีสู่ขวัญอยู่ฮะ
ตรวจด้านเด้อ
โอ้ย <laughs> ก็ได้นิดหน่อยนะคะ คันอยากได้ก็น้ำมาเอาเด้อวะ เฮ้ย เฮ้ยกูนะพอแล้วได้ซ้ำ
มาค่ะไล่กันยังบ้างค่ะ ตาย
โอ้ยเขาฝากอันนี้กะ
ย้ำมา
เขาฝากอย่าเข้าเออไว้สักก่อน <laughs> ยังบ่ทันได้เมื่อยังบ่ทันได้ต้มอยู่ ต้มเด้นะคันมันเหลือในถ้วยของมึงนี่ก็เอาใส่ให้เด้อใส่ให้เด้อ
นี่บอกบัดงานเฮาใส่สอบปุ๋ยสีขาวเด้อ
อีหยัง โอ้ยกูเสียดายอยู่งานมึงหรอกกูบ่ได้เอาอีห่ามึง นั่นแหละ กูก็มาก่อนที่จะได้สากก็เกรงใจหมู่นี่แล้ว รถงานได้ก็ห่องานได้ก็ห่อ
อย่าเบิ่งบ่เฮ็ด หอมเลยอยากกระเป๋าซื่อ
จ้ามึงไอ้มึงได้ลูกไผ่ซะก่อนมันนี่กูจังสิไปเอา
ไม่แล้วบ่อันกระเป๋านะบ่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยย้ำแล้วเหรอวะเฮ้ยใส่ถุงให้เองนะเด้อ <laughs> แล้วละโอ้ยย้ำนะซิมก่อน
เอามันเอามาส่ง
ซัมเบิง
เดี๋ยวตักไม้กูก่อน
มีแต่มาถามใจทงเพราะว่า
อันห้ามไปพูดโลด ได้เอ้ย
โอ้ยจะพาเราแน่ เจ๊ตุ้ยก็ช่วยเข้าไปค่ะ โอ้ย ติ๊บข้าวเป็นแต่จะเข้าไปนอนโคตรอยู่ในหันเหรอ ติ๊บข้าวโลงนี่ เปิดค่ะ นี่ง่ายดีค่ะ
ไปเฮ้ยอย่าพา
พูดไปนั่งกินน้ำเมื่อนางพูด
เฮ้ย โยมไปเลยมึงเต้นอยู่หันแล้ว โอ้ยมันสิเบิดค่านี่แหละ
มึงซ้อมไว้ป่ะ
เบิดค่านี่แล้วจะว่าไปตักอยู่พุ่นน่ะ
มาพี่ห้ามานั่งกินนะพี่ เบิ้งจะไปกินน้ำเมื่อนาง
สิออกไปนัดพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้อง
พี่น้องไม่หรือเปล่า มา มา มาจ้ะ ยาวต่อค่ะ กินน้ำลงอีกก่อน กินหลายบ่ได้นะ น่าจะกินน้ำบ่ได้ เฮ้ย ตาบางจื้อ ตาบางจื้อ <laughs> มื้อนี้เราบ่ได้มาบ่ มาบ่
ตายเลยแหละ บ่เห็น บ่เห็นมา
มาค่ะ มาค่ะ กินยำนำกันค่ะ
ตายเลยเด้อ
เอา บัดสิว่า
ห่วย บ่เห็นมาร่วมงานพ่อใหญ่แพง คันบ่มางานแล้วก็เสีย บ่ได้เห็นหวานฮะ
เด้อ สวัสดีค่ะ อินเตอร์ เฮ้ย เห็นอะไร เห็นลิจี้นะมาแล้วว่ะ เมื่อเช้าเจ้าบ่ได้ไปตลาดบ่ เจ้าคือบ่ไปเบิ่งลิซี่
มางานนี่บ่ได้ไปได้มาแต่
ฮะ
มาแต่บ่ทันบ่าย
สวัสดีคุณแม่ เอ้า บ่แม่นเจ้าสาวบ่ <laughs> แล้วแหละ ยังบ่
แม่นสิเมือแล้วบ่ยาย
<laughs> อ้าย มื้อนี้น่ะสิมาฮอดระวงนำอยู่บ่ ฮะ
จักเลยเด้อ วงสภาพ
ฮอดระวงนำลูกนำหลานกันแล้วเอ้ย อย่าว่าได้สิหนีขึ้นไปนอนบ้านเหนือ บ่ อย่าว่าสิหนีขึ้นไปนอนบ้านเหนือ
จักแล้วแต่จะเขาสิเอาคนไป
มื้อแลงจังสิเอาไป
มื้อแลงจังสิเอาไปเขาว่า
เราบ่อยากไป มึงจะไปตอนกลางเว็น มึงจะไปตอนใด
โอ้ย ถ้าเบิ่งเขาซะก่อน
อ่ะ แต่เราบ่อยากไป
ลูกหลานเดี๋ยวจะไปผูกแขนน้องป่งซะก่อนค่ะ
ก็บ่ได้ว่าแล้วแต่เราอยากไป
ผูกแขนเจ้าสาวครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวๆ โอ้ย ผู้ใดขี้ลายๆ นี่ อย่าไปดู <laughs> อีกลายใหญ่ โอ้ย อย่าเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเต็มๆ
เอาเลยจะคือเผา
โอ้ย ห่าเอ้ย คนถือใส่เลย
อันนี้ของสมน้ำหนา อุ้ย ของสมนาคุณ ของอีหยังเกาะ ของสมมันมาญา โป๊ะโป๊ะ เมื่อวานคือว่าบ่ได้งามแนวนี้
มื้อนี้มันเฮ็ดอีหยังมา มันกินอีหยังมาฮะ
มันกินอีหยัง
เจ้าบ่าวก็เมื่อคืนคือบ่ได้จ่อยปานนี้
เออ มันสิ อันนี้มันสิมาอันสมน้ำหน้าย่าบ่บัดนี้ 14แล้วแหละ
ในไข่
อ๋อมันนี่กำลัง ทำพิธีสมมายาเนาะ ที่เฮาว่าสมมายาก็บ่ได้หลายปานใดดอกเนาะ อันนี้นะผู้ถือไส้บ่สองคนนี่
แม่นแล้วผู้ถือไส้
บ่ผู้ถือไส้บ่นี่สองคนนี่ <laughs> เขาเอิ้นนายไส้เนาะบ้านเฮาเอิ้นนายไส้พี่น้อง
อันนี้
ผู้ยกผู้ยกเขาก็อุ้ยสิ้นสันเฮาได้นี่
ของเฮาได้นี่
เอาใส่ถุงใส่ถุงนี่
จ่อยแฮงกับ
อย่าเอาหนักเลยเด้ออย่าหักโหมเลยเด้อเจ้าบ่าวแห่งกระจอยอยู่
จะเห็นเขาเจ้าบ่าวได้แต่เขาจะ
ฮะ
เจ้าสาวบังไว้เบิดแล้ว
เจ้าสาวบังไว้เบิด พี่น้องคะบ่เห็นฮอดเจ้าบ่าวซ้ำเจ้าสาวบังเบิด ใครแต่เฮือนเพิ่นมีเอ มันจังเห็นคักบ่ เอาซ้ำนี่ก็คักเลย เนาะ เอาคืออันนั้นคือสมน้ำหน้าเฮิงเลยสมน้ำหน้า
ไปเฮ็ดดูไปนอนทางนั้นดูสิถ่ายรูปให้
เออแล้วละบ่สมน้ำหน้า โอ้ยกูเมื่อย
ถ่ายยังไงให้โลกจำ
โอ้ยสิได้ผูกว่าข้าแค้นนี่เฮ้ยเอาสิ้นชั้นใส่อันทุงก่อนนะเฮานั่นนี่นะ
จังว่าเอาเป็นอะไร
เอาใส่ให้ในเด้อต้อม
เข้ามาให้เราบ่นะ
เขามอบให้เฮาแล้วไปจักหั่นน่ะ โหอินเตอร์นะ
แล้วร่ำรวยร่ำรวย ค้าได้ขายมาเลยยังได้แล้ว
น้องซิวแอนปง
แล้วบ้านรักเต็มเมืองอยู่ดีเด้อร่ำรวยร่ำรวย
ผูกและแค้นเจ้าบ่าวนะ ผูกและแค้นเจ้าบ่าวนะ หาหยัง
สองสามเดือนให้จัดกาวไปพันแล้วผูกเลยไทยเขาต้องมา 900เด้อ
อีหยังอันนั้นนะ อีหยังติ๊บคือมาเอาเงินในนี้ผูกนะหมายความว่าอะไร เอานางอันนั้น
เขาผูกไปพัน
เออนั่นบ่
เอารถในนี่แล้ว
เออคันนั้นนะเฮากันถอยแล้วเฮากันยิบอันนั้นนี่ก็ได้ติ
คันว่าอยากได้ก็ยิ้มเอารถ
ท่านได้กินบ่เฮาก็มา โอ้ย
นั่นติ้มน้อยๆหาเก็บเอาแถวนี้ได้
นี่มึงเบิ่งกูนี่บ่ทันได้ได้ยังอยู่ยังเป่าแป้นอยู่กระเป๋าน่ะ
เห็นแล้วน่ะเจ้าบ่าวนะ
บ่กินกระดูก
เห็นแล้วน่ะเจ้าบ่าวแล้วบัดนี้นะเจ้าสาวบ่บังแล้ว
เออเด้นี่พี่น้องอันนี้ก็เจ้าบ่าวนะคะเจ้าบ่าวสุดหล่อคอยในเด้อมาแรงนะเด้อค่อยๆในเด้อแห้งกระจ้อยกระน้อยโยเออเฮ็ดหยังกะอย่าหาโคมหลาย
มึงอย่าไปพังเด้อมึงอย่าอยู่พังเขา
ฮะ จะอยู่ยังเฮือนกูก็อยู่บ้านเหนือผู้ คันกูเฮือนใกล้นี่กูมาจอบแล้ว เฮ้ยตัวน่ะนอนใช้มาแรงนะเฮ้ยพอเท่านะโอ้แล้วไปนอนเฮือนหลังใหม่เด้อเขาสิแล่นไล่เขาสิแล่นไล่กันรอบบ้านนี่
นอนนอกเลย
<laughs> พอเท่านะจะมายุ่งรถแถวนี้นะ เออ จ้าเถอะ ไปไปไปเฮาลงมานี่ ไป ถ่ายรูปอีกเลย โอ้ย โอ้ยอันนี้หุ้นกันบ่เฮา หยุดทำอะไรกันยังไม่ถึงเวลาพวกหล่อนเออ
มาห้องป้ามูมูน้องบ่
มื้อนี้บุ๊บ เต้นเต้น ดูเบิ้งกูเช็คเบิ้งดู
เซมดูอะ
เอาขึ้นได้อยู่บ่
ได้สิเป็นหยังลองเตียงแนวมัน
ได้บ่
ยอมดูมันนุ่มอยู่บ่ยอมดู เอ้ย
เด็กมาเดี๋ยวแล้วเลย
เฮ็ดเบิ่งดูได้นี่ลองกับนายใส่นี่เป็นหยัง
โอ้ยนายใส่บ่ไว้ได้น้ำหนักนายใส่นะ
ลองกับคนถือใส่นี่เป็นหยัง
เดี๋ยวมากินข้าวบ่เนี่ย มากินที่ว่านอนดิบ่ กินนะแม่ เออก็ไปกินกินแล้วก็กินเบิ้ง ว่าดื้ออะไร อย่ามาได้เขาก็จะมาป้อนโว้ย
หางให้กินอีกบ่
กินแล้วมันเบิด
บ่ อันบ่ได้
กินเทื่อเดียวได้เบิดมือบ่ได้กินได้กินเทื่อเดียวพอ
เอา โอ้คงบ่ได้เคยแต่งงานจักเทื่อให้เนาะก็บ่จักแล้วเฮ้ย
พี่โคขึ้นพี่ มึงชี้โย ชี้โย เออ อ่ะก็มานั่งเบิ่งจะบ้านสาวกินข้าวกัน
เขาสิบ่ละอายเฮาบ่เนาะ
เอา เอาไผ่มางานมันอยู่ดีนี่ กินให้แซ่บให้นวลสุขสันต์วันดี เจ้ามีพิธีวิวาห์เป็นใจแห่งคำสัญญา รอมาถึงเวลาแล้ว ของรักร่มเย็น ได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วสองฝ่ายตกลงกันแล้ว
เราพูดเจ้าจับให้แน่ เจ้า ไปสิท่า
ถ้าเขาจะถูกเชิญมา
เอาไหมเอาไหม
อันนี้แหละ
ลองไหมลองไหม
จะให้กูห้องไหม บ่าวสาวสัญญา
อย่าเพิ่ง
โอ้โห
เริ่ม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 
บ่าวสาวสัญญา ต่อหน้าผู้มาร่วมงาน จะเป็นเหมือนคนเดียวกัน ฮักนานบ่มีวันจะกินคำใหญ่เลยเจ้าสาวก็ได้
แซ่บอยู่เว้ย
โพดโพกินจะเงียมนะกว่า กระดาษเอากระดาษมาให้นะร้อยโอ้ยเอากระดาษมาให้เอ้ยนะ เอ้ยแค่ขาวกินแน่พักแต่ก็ไม่สิกินแต่เข่า
เจ้าบ่าวเลยกินได้อยู่บ่
เบิร์สิแก้ให้นี่
เจ้าบ่าวเลยกินได้อยู่บ่เอาน้ำรองเจ้าบ่าวเลยตี้
กินแน่พักนี่พักกระเดานี่กินแล้วกระเดาเก่ง นี่พักกระเดาคมๆนี่
เอ้ยเจ็บใส่อีกแล้วมันเจ็บใส่เอียนอีกแล้ว
มาแล้วจะสิได้ไม่แห้งดาว หายากันนั่นเด้ออย่าพาดิเลนตามดิ่งตามตู้ตามเตียง
อย่าเธอมันจะเป็น
โหอันนั้นน่ะสิมีเดี๋ยวโหนลงมา
นอนจะบอกรับ
เจอไปได้ประทันเทิงเพลาฮะบ่
ตาย
บ่แล้ว
ยังประทันเทิงเพลาฮะไปยาวบ่
บ่ทันเทิงยังสิถ่ายรูปอยู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมัมก่อน
กิน
ว่าจะเป็นเราจิบแล้ว
นี่ละ
คันว่า
บอกเลย
เจ้าสาวมัมก่อน
ให้เจ้าสาวมังๆก่อนบ่
แม่น มึงจะมัมน้ำเขาเด้อ
สิแตกแดกเข่าไปสักก่อนนะคะว่าจะสิบ่มีแฮงมาแรงยอมยำกันพี่น้องคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ที่ห้องเจ้าสาวนี่แหละค่ะ
มีพ่อแม่กระเจรถมึงเฮียปะโทโทนกระเจรถมึงเฮียบ่
ซ่อมไว้เจ๊ซีก็ซ่อมไว้หาว่าเดือน5เดือน6ได้ผัวมาเห็นหน้าซอย ไปเลยค่ะพี่น้องไว้ติดตามคลิปหน้าค่ะมื้อนี้สิมีการเมามันเกิดขึ้นค่ะ
โอ้ยใครคลิปบ่
บ่มาบ่เลิกค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
อ้าว
สวัสดีน้องงาม สบายดีน้องงาม
อยู่
ไปเลยค่ะ พอค่ะ